ไปยัง
ไปแล้ว
เฮ้ย สร้างบาปสร้างกรรมจริง ไปเตรียมรถต้องกลับตระกูลอินในสามนาที
ครับ เฮ้ย
ไป นี่ยังต้องหลอกซ้ำๆไปจะถึงเมื่อไหร่นะ
ไฟอิน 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 ไฟอินไฟอินไม่เป็นไรใช่ไหม ป้าอินทำไมไฟอินสภาพแบบนี้ไม่ใช่ว่าป่วยเหรอ
เขาร่างกายอ่อนแอแต่เด็กถ้าตกใจอะไรก็เป็นแบบนี้แหละ
พี่สาวไม่ทำร้ายนายหรอก พี่สาวแค่จะอาบน้ำให้นะ
ผมไม่ไป
มาเด็กดี
ปล่อยผม
มาสิ
ปล่อยนะ
อย่ากลัวเลยเด็กดีเดี๋ยวก็เสร็จ
ปล่อยผมนะ
พี่สาวจะอาบน้ำให้แล้วนะ บอกสิ โดนจับตรงไหนฮะพี่จะล้างให้สะอาดเลย
ปล่อยผม
ตรงนี้เหรอ หรือตรงนี้ หรือตรงนี้
เซาชิงโย บ้าไปแล้วเหรอ
บ้าเหรอ นี่ฉันบ้าเหรอ ไปอิน มาบอกสิ บอกว่ารักพี่ บอกว่ารักพี่สิ นายรักพี่บอกสิ
ผมไม่ได้รักคุณ ผมรักแค่ถังเหมียนไม่รักคุณ
อินไฟอิน ดื้อเกินไปแล้ว เมื่อก่อนนายอยากจะหนีไปจากฉัน ทำไม นี่พิการแล้วจะหนีอีกเหรอ นายยังอยากจะโดนหักขาอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม ดื้อมาก นายไม่เชื่อฟัง พูดสิ ทำไมถึงไม่เชื่อฟัง เออ
กล้าแตะเขาเหรอ ไป
เหมียนเหมียน เหมียนเหมียน
ไม่ต้องกลัว ฉันอยู่นี่
คุณหนูถังโปรดไว้หน้ากันหน่อยปล่อยลูกชายฉัน
ที่ฉันจะเอาไปไม่ใช่ลูกชายคุณแต่คือน้องชายซางโย่วถิง
คุณว่าอะไรนะ
ตรวจ ดี เอ็น เอ มาแล้วนายน้อยเฟยอินเป็นคนตระกูลซางจริงๆเป็นลูกพี่ลูกน้องสายเลือดเดียวกันกับท่านซางโย่วทิง เป็นคนที่เราควรปกป้องใครแตะต้องนายน้อยเฟยอินก็เป็นศัตรูกับตระกูลซาง
ว่าแล้ว ฉันรู้นานแล้วว่าซางโย่วถิงคงไม่มีเหตุผลลงมือกับอาเจิ้ง เฟยหวิน แกนี่เป็นลูกที่ดีจริงๆ ชอบทำเรื่องเซอร์ไพรส์ให้แม่ตลอดเลย
ไป
ต่อให้เฟยหวินเป็นคนทางนั้นแต่เขาก็ยังเป็นลูกชายฉันอย่างแซ่อินถ้าฉันไม่ให้ไปเขาก็ไปไม่ได้ เฟยหวิน แกคงไม่อยากไปจากแม่หรอก ใช่ไหม ต่อให้เพราะพ่อแกก็ตาม
ใช่ครับแม่ ผมจะ อยู่กับแม่ตลอดกาล
ได้ ในฐานะคู่หมั้นอินเฟยหวินฉันก็จะอยู่
ไม่ได้นะ จะให้ผู้หญิงคนนี้อยู่ไม่ได้
เป็นแม่ของเฟยหวินฉันไม่กล้าแตะ คิดว่าตัวเองเป็นใครถึงได้แตะคู่หมั้นฉัน
แก
ฉันจะสอนกฎของตระกูลซางให้เธอ ที่ฉันกลับมาก็เพื่อ
คุณไม่มีทางไม่ต้องการผม
อย่าทำเหมือนหมาแบบนี้สิ
พอเห็นคุณแล้ว ผมก็ทนไม่ไหวสักนิด
มานี่ คุกเข่า ทำไมถึงเลือกฉัน
เพราะผมรักคุณ
พูดความจริง
พูดความจริงคุณก็ไม่เชื่อ จะบังคับให้ผมพูดโกหกงั้นเหรอ เหมียนเมียน อยากลองกับผมจริงๆไหม คนแกล้งพิการคนนี้ผ่านสองคืนมายากมาก
La la, I know you know you get anything.
คุกเข่าลง อย่าขยับ
เชื่อฟังเหมียนเมียน
แสดงได้ไม่เลว
Try not to forget my way.
แต่ฉันชอบตอนเป็นเด็กขี้แยมากกว่า
Then looking.
น้ำตาผู้ชายกระตุ้นต่อผู้หญิง ชอบดูผมร้องไห้เหรอ งั้นก็รังแกให้ผมร้องสิ ขอแค่เหมียนเหมียนยอมอยู่ที่นี่ จะทำกับผมยังไงก็ได้
ฉันอยู่ที่ตระกูลอินต่อได้ แสดงเป็นคู่หมั้นที่ดี แต่ถ้านายได้สิ่งที่ต้องการแล้ว ตระกูลอินเป็นของฉัน
ทุกอย่างล้วนเป็นของคุณ อย่าว่าแต่ตระกูล คุณจะเอาอะไรก็ได้
ยอมรับกฎของเกมซะ ฉันกำหนดเอง
เชื่อฟังเหมียนเมียน
อะไรนะ อินเฟยอิน เป็นตระกูลซาง ซางโย่ถิงเป็นลูกพี่ลูกน้อง ใช่ครับตอนนี้แม้แต่คุณนายก็ต้องไว้หน้าเขา มีสิทธิ์อะไร ฉันต้องคิดหาแผนการถึงจะล้มพ่อเขาได้ มีสิทธิ์อะไรมาเหยียบหัวฉันอีก ฉันไม่ยอม ฉันไม่ยอมแน่ ของของตระกูลอิน จะเป็นของเฟยอิน ได้ บังคับฉันเองนะ ฉันจะทำลายแก อินเฟยอิน แกได้ตายอนาถเหมือนพ่อแกแน่
มา
แม่ กลับมาแล้ว
ทำไมกลับมาได้ล่ะหายดีแล้วเหรอ
พักผ่อนเดี๋ยวก็หายแล้ว กลัวงานบริษัทล่าช้า จะกลับไปทำงานก่อน
เฟยอินตระกูลซางมองแกสำคัญขนาดนี้ให้โอกาสแกกลับไป งั้นนับตั้งแต่วันนี้แกก็ไปทำงานที่บริษัทเก็บประสบการณ์เถอะ
แม่
เหมียนเมียน
ไม่น่าสนใจไม่ไปหรอก
คุณหนูถัง เฟยอินเคยแสดงทักษะที่เหนือกว่าคนอื่นมาแล้วเขามีพรสวรรค์ไม่ควรถูกปกปิด
ถ้าเขามีจริงคงไม่ถูกพวกคุณตีหักหรอกใช่ไหม
เขาก็แค่ขาผิดปกติสมองอย่างดี แกไม่ควรใช้เวลาให้เสียเปล่า
ตอนนี้สมองเขายังปกติอยู่เนาะ ขาหักตั้งหลายปีแถมถูกทิ้งไว้ศูนย์พักฟื้นไม่สนใจไถ่ถามและยังไม่ให้มีส่วนร่วมในบริษัทอีกตอนนี้พอรู้ว่าเขาตระกูลซางก็จะลากเขาไปบริษัทมีสิทธิ์อะไร ผู้ชายของฉัน คุณไม่เจ็บแต่ฉันเจ็บใจ
เธอสู้กับแม่เพื่อฉัน ต้องรักฉันมากแน่ๆ
เฟยอินแกว่าไง
แล้วแต่ภรรยาครับ
คุณหนูถังพูดมาตรงๆได้ มีเงื่อนไขอะไรถึงจะยอมให้เฟยอินไปบริษัท
หุ้นของอินซื่อกรุ๊ป สิบเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งบริษัทที่อยู่ในชื่อประธานรองโอนมาให้ฉัน
ได้สิ
มีสิทธิ์อะไร
สิทธิ์ที่แม่นายลำเอียงเขาไม่เอานายแล้ว
เฟยหวินแกรออยู่นี่ ฉันจะพารองประธานถังไปลงทะเบียนสิทธิ์
จะรีบกลับมานะ
จากนี้ที่นี่คือห้องทำงานของเธอถ้ามีอะไรก็
ไฟอิ่นล่ะ ไฟอิ่นอยู่ไหน
จะไปรู้ได้ไงฉันก็อยู่กับเธอตลอด
มีสิทธิ์อะไร
เป็นอินเจิ้ง
ดาดฟ้า
ไฟอิ่นอยู่ที่ไหน
คุณหนูถังเคยได้ยินเรื่องของพ่อเขาไหม
นั่นคืออินเจิ้งกับอินเฟยหวินเขาเป็นพี่ชายต่างแม่ตอนเขาอายุสิบแปดบีบคั้นพ่อเลี้ยงจนตาย
ถูกต้อง พ่อของอินเฟยอิน ก็ตายนี่แหละ อีกทั้งที่แห่งนี้ เป็นสถานที่ที่เหมาะสมให้พ่ออินเฟยอินชื่นชมความตายที่สุด ไป ลุกขึ้น เธอคิดว่าเธอวิ่งได้เร็ว หรือว่าอินเฟยอินร่วงได้เร็วกว่าล่ะ คุณหนูถัง โชคดีมากนะ